เอ้าจั่งใดว่าแฝด
แยกออกตัวแม่แล้ว
ลูกแฝด
เออ
ขายไปแล้วตัวหนึ่ง
มันออกเสียแฝดหนึ่งเหลือแต่แม่กับลูก
เบิ้งขาขาว หางกะขาวหน้ากะขาว โอ้ นี่เป็นเขาเอิ้นพญางัวหลายปานใดล่ะค่ะจั่งซี้
สี่สิบห้าพร้อมส่งค่ะ
สี่สิบห้าพร้อมส่ง สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วค่ะกับช่องน้องป็อป ชาแนล มื้อนี้มาพ้อกับน้องป๊อปอยู่ที่ตลาด เอ่อ นัดโคกระบือชมภูบุตร อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มื้อนี้น้องป๊อปก็สิพาพี่น้องมาสำรวจเบิ่งราคางัวราคาควายคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่บ่สะดวกได้มาสนาม พี่น้องก็สามารถเข้ามาเปรียบเทียบราคางัวราคาควายทางช่องน้องป็อป ชาแนลได้เด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ น้องป๊อปก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป๊อปแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยค่ะ บรรยากาศงัวงามมื้อนี้ค่ะพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเปรียบเทียบเบิ่งนะคะ ราคางัวมื้อนี้แพงแล้วไป ขึ้นหลายแล้วไปนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ท้องบ่คะนี่
เพิ่งผสมค่ะ
เพิ่งผสม ทันได้ผ่านรอบอยู่เนาะ
ผ่านค่ะผ่านรอบแล้วรอบหนึ่งค่ะ
อ๋อผ่านรอบแล้ว คือเป็นสีเหลี่ยมๆบ่แม่นติดอยู่บ่ <laughs> หลายปานใดคะนี่
เปิดไว้หาที่หาค่ะ
เปิดไว้ห้าสิบห้า ลูกแรกเนาะค่ะท้องสาว
ค่ะว่าสาวทองแรก
สมหยังไว้ค่ะ
อเมริกาเจ็ดเจ็ดค่ะ
อเมริกาเจ็ดเจ็ด เอกสารครบเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ใบหลอดครบ ประกันตำหนิทุกอย่างเนาะค่ะ
อ่า
สูงหลายปานใดคะนี่
ประมาณร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบ เครื่องดำอยู่พี่น้อง ติดโบสครบเครื่องนะคะ สีข้าวเปลือกนะคะพี่น้อง ยาวอาดลาด หน้างามเนาะค่ะ หน้าโหนกดี หนังหนาดีอยู่นะคะพี่น้อง ราคาพอฟัง ส่งฟรีให้ได้ไกลปานใดค่ะ
ร้อยโลละค่ะ
ร้อยกิโล งัวมาแต่ไสคะนี่
เมื่ออยู่เมืองสวงค่ะ
งัวอยู่เมืองสวงนี่เนาะ หลายปานใดก่อนนี่ค่ะนี่
เปิดไปหาที่หาค่ะต่อรองได้
ห้าสิบห้าหนึ่งพี่น้อง ได้หนึ่งแถมหนึ่ง คือสีทองอยู่ดอกสีเหลี่ยมเหลี่ยมอยู่นะคะ เอาใส่เบอร์ติดต่อให้แหน่ค่ะ
เฮ็ดบ่ได้บ่เฮ็ดบ่ได้
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เนี่ย
ห้าสามสาม
ห้าสามสาม
สามเจ็ดหนึ่งเก้า
สามเจ็ดหนึ่งเก้าห้อย
ไปเข้าเมียงสวงหัวประสานตัว ไปเนี่ยกันบ่เฮ็ด
รถค่ะ
ห้อยรถเมืองสวงเนาะค่ะเนาะ
เข้าไปเลย เข้าไปเฮ็ดก่อน
ส่งฟรีให้ได้ร้อยกิโลเลยเนาะค่ะ
ขี่รถเก๋ง
เอามันหมานเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ไปก็ได้ดีโอ้ยหาเอ้ยสั่นห้องไปแล้วสามคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพอได้มาจากโตค่ะมื้อนี้
โอ้ยเจ๊คนสวยคุณเนาะได้นี่แหละงามๆนี่แฝดพอขายลูกมันไปแล้วว่างั้น
เอ้าจั่งใดว่าแฝด
แยกออกตัวแม่แล้ว
ลูกแฝด
เออ
ขายไปแล้วตัวหนึ่ง
มันออกเสียแฝดนี่เหลือแต่แม่กับลูก
โอ
เอาไทยเอาไทย
้ แม่ทั้งคู่ติพ่อ
เออลูกแม่เบิด
อันนี้พ่อแยกอีกบ่เนี่ย
แยกคำมีผู้ซื้อ
แยกค่ะมีผู้ซื้อคมนี้พ่อขายหลายบัดนี้
เออ ครบนี่พ่อก็จะได้แสนห้าแสนหกคนละ
แสนห้า
แสนห้าห้อง
ห้อง
แม่มัน
แยกลูกก็แยก
เออแม่มันได้
ลูกไผล่ะนี่พ่อ
สามเดือนลูกหกแปด
ลูกหกแปด
อเมริกา
ป๊าดเอาจะได้ว่าลูกหกแปดบัดนี้คือสิว่าอเมริกา
ตัวนี้แม่มันเสื่องแม่มันเสื่องแม่คนละเลี้ยงแม่
เอา
ว่าท่านเล่าจบเจ้าเดี๋ยวนี้
พ่อก็มาทีละตอนหนูถามว่าลูกตัวนี้เป็นลูกอะไร
แม่มันทับไว้ กูก็ลืม ลูกหกแปดครับกูก็ลืมตอบสุดละ
แม่สมอีกแล้วเนาะ
แม่สมอีกแล้วครับลืมลืมโอ้ยดีใบเซิง
โอ้นี่ใบสมแม่ แต่ว่าลูกตัวนั้นใบเกิดมีบอไปตีเอฟได้บอ
พอล่วงเอง ไป
ใบเกิดมีบอนั่น
บอไปเกิดมันเสียถ้าเป็นหกแปด
ลูก แต่ว่าเป็นหกแปดบ่มีใบเกิด
เออเซิงวันที่เก้าสิงหาเนี่ยไปเอาเนี่ย
อันนี้ใบแม่สมใหม่เนาะค่ะ
ใบแม่สมไม่มีใบหลอดเพียบอเมริกา
หลอดแม่สมใหม่
ครับผม
ประกันท้อง
ประกันท้องสามเดือนกว่า
ตำนี้เด้ประกันบอ
ประกันวัตถุแนว
ราคาเด้ประกันบอ
ราคาพอประกันแล้วแต่ที่ซื้อ
แล้วแต่สิซื้อลูกหกแปดพะนะคะพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนหนังเพิ่นลูกแฝดพะนะแยกไปแล้วตัวหนึ่งว่าสั่นค่ะอันนี้กับแม่เด้อโอ้สีแดงสำๆเลยพี่น้องหางยาวลามดีอยู่นะคะพี่น้องหางใหญ่ดีติดโบสครบเครื่องโครงสร้างใหญ่ๆพี่น้องสูงร้อยสามสิบบวกร้อยสี่สิบได้อยู่ดอกค่ะพี่น้องแม่เพิ่นนะคะอ่างดีนมงาม
โอ้ยเราเขาเขากันได้สินน่ะ
สีก็คือจังที่เห็นล่ะค่ะผ่านลูกแล้วก็เบิ่งเขาเอาเด้อพี่น้องแต่ว่าก็แล้วแต่โตล่ะว่าลางโตเขาก็ยาวก่อนวัยอันควร
ครับ
เครื่องดำดีคือกันแม่เพิ่นนะคะ
เงียนว่าแห้งเลยครับ
ประกันท้องประกันตำหนิว่าซั่นนมงามเด้อนมบ่มีติ่งนะคะพี่น้องหางบ่ดอกบ่ด่างประกันตำหนิทุกอย่างนะคะ
ลูกให้อายครับ ถามซื้อตัวซื้อ
ลูกจักเดือนแล้วค่ะพ่อ
ลูกได้ห้าเดือนครับ
ลูกได้ห้าเดือน
แต่ชุดเนี่ยมันยกก็ได้ตัว
งามแฮง
มันต้องว่าแต่ชุดเนี่ยมันยกยกได้ดีจ้ะ
แขนปานห่อสมเนาะแม่เนาะลูก
ย่างอ้อมไปไทยเอาตอมอยู่น้ำเมียนยกเออ
แม่มาซื้อบ่คะหาซื้อไปเลี้ยงบ่รึมาขาย
มาซื้อซื้อขาย
โอ้ซื้อขาย
คือพอจันนั่นแหละพอจันกับพ่อเลี้ยง
คันซื้อเลี้ยงก็พอซื้อเลี้ยงอยู่เดะจั่งซี้
กูเกี่ยวเขาได้สี่สิบไรเด้อปล่อยหาวโอ
แข้งขาตรงดี้นะคะ
ยหญ้าท่วมปากอยู่
ส่งฟรีได้จักกิโลเกาะค่ะพ่อ
แล่ล้อมเทียบ นะ
ส่งฟรีได้จักโลเกาะ
ตรงฟรีในทุกหม่องทั่วประเทศน่ะพาไปใส่กับไปหันล่ะ
เวียดนามไปบ่
บ่มันไกลปานกูก็ย่านด้วยกันกูย่านเขาลบกูกูว่าไปไกลปานนั้น
เอา ว่าใส่เบอร์ติดต่อให้แหน่ค่ะ
ศูนย์แปดสี่เก้าหกหนึ่งแปดสี่หนึ่งเก้าเบอร์กองปราบจันพันล้าน
เอามันหมันนะคะพ่อขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไลฟ์ปานใดนี่พ่อสามสิบเก้าแม่ท้อง
บ่
แม่เดียว แม่สาว
สิบแปดเดือน
สามสิบเก้าติ
แมน
ห่วยสิบ่พอซื้อไปเลี้ยงเล่นไว้อยู่บ่ เลี้ยงอีหลีก็ได้เดะเนาะพ่อเนาะราคานี้ อันนี้แผลเป็นหรือว่า ปัจจุบัน อดีตเด้เนาะพ่อเนาะจั่งซี้เนาะ นี่ล่ะตำหนิ ก็เลยราคาได้ราคานี้เนาะพ่อเนาะคันบ่มีหม้องติเลยมันก็บ่ได้ถูกปานนี้ล่ะงัวงามปานนี้ เงาหางใหญ่ดีอยู่นะคะพี่น้อง หางยาวล่ามดี แข้งขาตรง ประกันทกถอนเนาะพ่อเนาะดูกสวงสุดบ่ ประกันให้ทุกอย่างบ่ประกันแต่แผลเป็นนี่ล่ะเนาะมีเล็กน้อย หลายเติบ <laughs> นอกตั้งหลังตรงดี สูงหลายปานใดคะพ่อ
ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวก เบิ่งน้ำลางน้ำเทิงพี่น้อง ท่วมท่วมล้นล้น สีแดงฉ่ำดีบ่มีแป้วมีปานเนาะพ่อเนาะ ก็สิสองปีแน่ๆเลยล่ะเนาะ
ว่าสิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือน เอาทันได้พออยู่ตัวนี้
บ่ทัน
ปีกว่านะคะพี่น้อง งัวมาแต่ไสล่ะค่ะ
หัวคนทอง
งัวมาแต่โพนทอง ส่งฟรีให้ได้ไกลปานใด
ส่งฟรี
แล้วแต่ได้ราคา
เนี่ยแต่ไรราคา
ใส่เบอร์ติดต่อแหน่ค่ะ
รอเอาเบอร์โทรให้เพิ่นเนี่ยจำบ่ได้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าเก้าแปด
เก้าห้าเก้าแปด ฮ้อย
ห้อยว่า ห้อยว่า
ฮ้อยวาด โพนทองเนาะค่ะเนาะ เอาหมานๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ่แม่นบ่พันล้านคือเราดอก
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บหนึ่ง
ไม่หอยร่อยหนึ่ง
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาจากโตค่ะพี่อะ
แต่มาตัวหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวมาตัวเดียว แม่ท้องบ่
จ้า เป็นแม่แยกลูกผสมในเดือนหนึ่งค่ะ
แม่แยกลูกเพิ่งผสมมาได้เดือนหนึ่ง
จ้า
หลายปานใดล่ะค่ะจั่งซี้
สี่สิบห้าพร้อมส่งค่ะ
สี่สิบห้าพร้อมส่ง
ค่ะพี่
ทั่วประเทศเอ่อทั่วภาคอีสาน
ทั่วประเทศเลยค่ะ
ป๊าดแน่นอนเด้อพี่น้อง
ไปได้เบิดเลยพี่
ท้องประกันได้ไหมค่ะบ่ได้แม่นบ่
ประกันมาวันใดค่ะเพิ่งได้เดือนเดียว
โอ้เพิ่งได้เดือนเดียว
เอาเอาไปรุ่นค่ะเอาไปรุ่นราคาราคาแบ่งปันกันไปเลี้ยง
เอาไปลุ้นเนาะ คันติดก็ส่ำถูกเลขแหล้วเนาะ
แม่นค่ะแม่น
สีแดงฉ่ำๆ สูงหลายปานใดค่ะ
สูงนี่เกือบร้อยสี่สิบห้าค่ะประกันให้ร้อยสี่สิบสอง
สูงเกือบ ประกันไว้ร้อยสี่สิบสอง แต่ว่าสูงน่าจะมากกว่านั้นเนาะ
แม่นค่ะมากกว่านี้
พาลูกไปตัวเดียวที่อยากไป
อันนี้ก็ค่ะ
พาลูกตัวเดียวที่อยากไปแม่นบ่คะ
แม่นค่ะแม่นแม่นค่ะแม่นตัวสองตีกับแม่นตัวสองในท้อง
อืม แม่สดสดอยู่เนาะ หูนี่ไปถึงหยังล่ะพี่นี่
หูนี่เจ้าของเพิ่นว่าถือไฟลวกตะหน่อยค่ะพี่
ถือไฟลวกตาหน่อยนี่ล่ะเนาะหม้องตีเนาะ
แม่น
ขาก็สิบ่ทกบ่ถอนดอก
บ่ถูกบ่ถอนประกันตำนี้ให้มีแต่หม่องอันหูนั่นล่ะค่ะ
อืม มีแค่หู หม้องอื่นประกันให้เบิดเนาะค่ะเนาะ
ประกันจ้ะ
น้ำเลี้ยงดี
ประกันหอดความเชื่องพี่
ประกันฮอดความเชื่อง ราคาน้อยน้อยย่อมย่อมเกษตรกรจับต้องได้
ผสมในเดือนเดียวค่ะ การันตีบ่ได้ค่ะ ตรวจบ่ได้บ่กล้าประกันพร้อม ค่ะ
สะคันซื้อไปแล้วท้องกันสิซ้ำถึกเลขนั่นล่ะค่ะ
แม่นจ้ะ
<laughs> ผู้ซื้อเนาะใส่เบอร์ติดต่อให้เนี่ยค่ะ
ศูนย์เก้าห้าค่ะ ศูนย์ห้าแปด เก้าห้าเจ็ดหนึ่งจ้ะ
ห้อย
น้ำฝนค่ะ
ห้อยน้ำฝน
ค่ะ
มาแต่ไสค่ะพี่
มาได้อ่านอำเภอเมืองเฮานี่แหละค่ะร้อยเอ็ดนี่แหละจ้ะ
อำเภอเมืองนี่เนาะเอามันหมานเด้อค่ะพี่ขอบคุณค่ะได้ค่ะนี่บ่รอตรวจท้องบ่นี่จกแล้ว
จ้า ขอบคุณค่ะ
ตัวท้องมาแล้วมันผ่านล่ะ
โอ้
เจ็ดเดือนล่ะ
สีข้าวเปลือกพี่น้องหลายปานใดค่ะนี่แม่ท้อง
อยากได้สี่สิบแปดครับ
อยากได้สี่สิบแปด
ท้องเจ็ดเดือน
ใส่หยังไว้บากใดมีใบบ่ค่ะ
นี่ไหนหรอครับอยู่หน้ารถ
มีใบมีหลอดอยู่หน้ารถเนาะเจ็ดเดือนมาสั่นพี่น้อง สีจังสีละค่ะ
เจ็ดเดือน
ประกันตำหนิซูแนวเนาะหางยาวลามดีนะคะพี่น้อง ลูกตัวเด็ดล่ะค่ะในท้อง
เลยเหรอลูกครับ
บอลูกตัวที่เท่าใดในท้อง
ที่สองครับ
ลูกตัวสองในท้องเนาะเบิ่งน้ำลางน้ำเทิงมีบ่นะคะพี่น้อง นมซีเต่าบ่มีติงหรอกค่ะ นมงามนะคะลูกตัวสองค่าท้องแข้งขาตรงดีเด้อพี่น้อง ประกันทุกถอนลูกสวงส่งฟรีให้ได้ไกลปานใดก่อนค่ะ
ประกัน ส่งร้อยโลส่งฟรี
ร้อยกิโลงัวมาเอ่องัวมาตาลอยเอ่อยโสฮึไสก่อ
ครับอยู่กุซุ่มนี่อยู่กุซุ่ม
กุดซุ่มโซเอ่อใส่เบอร์ติดต่อให้แหน่ค่ะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
เก้าหนึ่งสองสาม
เก้าหนึ่งสองสาม
ครับผม
ห้อยหยังค่ะ
หอยอาด
ห้อยอาด
<laughs> มาแมน
ว่าไปเนาะ
<laughs> วางเลยเลย
เราโทรมาก็สิว่าแม่นห้อยอาดบ่เจ้าก็ว่าแม่นว่าซั่นข้อยเปลี่ยนชื่อมื้อตลาดร้อยเอ็ด <laughs> บรรยากาศ
ไปท้ายเขาหรอวะ
การตรวจท้องนะคะ
เป็นจะได้ขายเลย
แม่ลีสวัสดีค่ะพญางัวนี่เบิ่งจั่งใดก่อค่ะแม่จังจังว่าพญางัว
ขามันก็ขาว
เบิ่งขาขาว
เออหางก็ขาว
หางก็ขาวหน้าก็ขาว
ขาว
โอ้นี่เป็นเขาเอิ้นพญางัวเบิ่งจั่งซี้เนาะค่ะแต่ทันคันครบอีหลีก็คือเป็นราคาแม่นบ่ค่ะแม่แต่ว่าส่ำนี้พอกระเทิน
เอ้ยอันนี้ก็เตือน
พอกระเทิน
แม่นเยอะเนี่ย
เลยบ่ได้ราคาหลักแสนนำเขา
บ่บ่ได้
แต่ถ้าครบเครื่องนี่คือแสนบ่ได้บ่
โอ้ยเมียบ่ขายแล้ว
โอ้สี่ห้าหมื่นบ่ได้อันนี้ราคาส่ำใดนี่แม่พอกระเทินจั่งซี้
อันนี้เปิดไปสามสิบสามแต่ว่าต่อรองได้
สามสิบสาม
เออต่อรองได้อีก
ย้อนว่ามันมีแป้วเดียวพี่น้อง ก็เลยได้สามสิบสามนะคะถ้าครบเครื่องก็สิ ได้แพงเนาะแม่เนาะ โอ
แล้วเป็น้อาญา
พญาควายเขาเบิ่งแบบนี้
ไปเลี้ยง เอาลูกเอาเต้ามันก็พอเอาอยู่พามันก็หลาย
อืมพอเลี้ยงอยู่เนาะแม่เนาะ
ตัวได้อยู่เนาะเออ
สาวน้อยน้อยปานใดอายุ
หน่อยความเสื่อมเนาะ
<laughs> น้อยพอสมเนาะแม่เนาะ ส่วนสูงเพิ่นเด้แม่ ส่วนสูง
ว่าเขาจะเก้าเดือน
ส่วนสูงเพิ่นหลายบัด ร้อยสี่ ได้อยู่เนาะ เบิ่งท้ายนะคะแข้งขาเพิ่นตรงดีอยู่ พอซื้อไปเลี้ยงอยู่ค่ะพี่น้อง เครื่องแดง บ่โบดบ่หยังดอกค่ะพี่น้อง สิว่า เอ่อ ขาวขาวก็ขาวบ่ครบขาวแต่หน้า
ผู้พวกคนเลี้ยงผู้
เชื่องเนาะแม่เนาะ งัวสิบเก้าเดือนติ โอ้
หัวความเสื่อม
ราคาย่อมย่อม ราคาเกษตรกรเนาะแม่เนาะ
ตาไหลสาสาอยู่ลูกข่อยห
อยากขายน้ำตาไหล คือแม่นคนมาหัวเราะเพิ่นเพิ่นน้อยใจ
เอาคนหัวขวนเนาะ ผู้ใดมา
<laughs> แม่แม่ได้มาจากโตค่ะมื้อนี้ตัวเดียวนี่ ส่งฟรีได้ไกลปานใดคะแม่
โอ้ยคันราคาถือใจส่งฟรีเลย
ใส่เบอร์ติดต่อแหน่ค่ะแม่
ศูนย์เก้าสาม เบอร์โทรยี่หลายจะให้ลูก
<laughs> เพิ่นหัวขวัญซื่อๆดอกติ
เป็นหัวขวนยี่หลาไปยี่หลางามดอก
<laughs> ศูนย์เก้าสาม
สี่สามเก้า
สี่สามเก้า
ศูนย์ห้าสามหก
ศูนย์ห้าสามหก แม่ลิ
จ้า
จังหารเนาะค่ะแม่ เอามันมันเด้อค่ะแม่
แล้วก็เลี้ยวจ้าแล้วก็เลี้ยวบางงูนี่สิแล้วงูงู
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ทั้งตายทั้งหัว
จั่งซี้ได้หลายปานใดคะนี่
เปิดไว้ห้าสิบสอง
เปิดไปหาสิบสองแม่ท้องบ่ค่ะ
บ่ทันได้ท้องครับ
บ่ทันได้ท้อง
กำลังสม
แยกลูกบ่
แม่สาวครับแม่สาว
กำลังสิจับสัตว์ เอาแม่สาวบ่นี่
ครับผมแม่
ป๊าดสมะใหญ่อุบาทพี่น้อง ผู้ใดหาโครงสร้างใหญ่ๆอยู่เด้อ พู้นเบิ่งแข้งเบิ่งขาเป็นมัดเป็นมัด ประกันตำหนิซุแนวเนาะค่ะเนาะ ห่วยห่วยห่วย สีแดงส่ำๆลูกกระทบจักหน่อยนะคะ ใหญ่อยู่ หางผัวหางงามเด้อพี่น้อง ประกันตำหนิซุแนวเนาะค่ะถกถอน
การพวกถอน
ดูกสวง สมะใหญ่อุบาท สูงหลายปานใดคะนี่
ประมาณร้อยหกสิบเลย
ป๊าด สูงร้อยหกสิบเลยเด้อพี่น้อง ท่วมหัวผู้ไทยนะคะ เบิ่งเพิ่นย่างให้เบิ่งเลยนะ ขาบ่ถกบ่ถอนดอกขาเพิ่น ตุ้ยนุ้ยดีคักค่ะ จับสัตว์จักรอบไปค่ะนี่บ่เลยแม่นบ่
ผสมเหรอครับ
โอ้ผสมแล้วแต่ว่า
ล้อรุ่นท้องครับ
โอ้รอลุ้นเนาะคันซื้อไปแล้วท้องก็สิส่ำถูกเลข
แม่นครับ
ส่งฟรีให้ได้ไกลปานใดคะนี่
อ่าส่งฟรีร้อยโลครับ
ร้อยกิโลใส่เบอร์ติดต่อให้แหน่ค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้า
สี่สี่หนึ่งสี่ครับผม
สี่สี่หนึ่งสี่ ฮ้อย
ห้อยกล้องครับผม
ฮ้อยก้อง มาแต่ไสคะนี่
กุดชุมครับผม
มาแต่กุดชุมเนาะ เอามันหมานเด้อค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ อ้ายหลายปานใดค่ะ
เป็นไทยแล้วสิ
ขายอยู่ไส <laughs> บ่ทันได้ถ่ายค่ะบ่แม่นหนู
เปิดไว้เจ็ดหมื่นหาครับ
<laughs> เปิดไว้เจ็ดสิบห้า
ของวิโก้สองล้าน
ของวีโก้สองล้านอีก จักเดือนแล้วค่ะ
สองเดือนครึ่งครับ
ประกันได้แล้วเนาะ
ครับตรวจเรียบร้อย
ตรวจเรียบร้อย
ครับผมมีตำหนิเลย
บ่มีตำหนิจักแนว
ร้อยห้าสิบสอง
คันบ่ตีว่าราคา ราคาประกันบ่ได้ ห่าเที่ยถูกใจก็รึสิให้ฟรีก็บ่รู้เบ้ย จั่งว่ากันเนาะอ้าย
ร้อยห้าสิบสอง
<laughs> สูงร้อยห้าสิบสองค่ะพี่น้อง ท้าย เครื่องดำดี หางดำดี หัวหางงามเด้อ นมสี่เต้าเนาะบ่มีติ่งแม่นบ่อ้าย น้ำล่างล้นล้น น้ำเทิง เบิ่งเอาเด้อ สีแดงฉ่ำดีอยู่ โครงสร้างใหญ่คักค่ะ
เรื่องครับ
เชื่องเชื่อง ขอบหูดำดีอยู่ติดโบสครบเครื่อง ลูกตัวที่เท่าใดล่ะค่ะในท้อง
ที่สองในท้องครับ
ตัวสองคาท้องเนาะ จกให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง งัวมาแต่ไสล่ะคะ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดนี่เนาะ
ครับ
ส่งฟรีได้ไกลปานใดอ้าย
ร้อยโลครับ
ร้อยกิโล ประกันตำหนิให้ซุแนวเนาะอ้ายเนาะ
ครับประกันตำหนิประกันทอง
เอาใส่เบอร์ติดต่อจักหน่อยแหน่ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งห้าเก้าสองห้าสองหนึ่งเก้า
ฮ้อย
เอสครับเอสเอส
ฮ้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
ครับ ครับ
พี่น้องโทรมาหาเบิ่งเด้อ ใบมีเนาะ หลอดมี
ครับผม ตรวจทองเรียบร้อย
ครบเบิดนะคะ ตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วพร้อมนะคะ พี่น้อง เอามันหมานเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่น้องมักตัวใด สะดุดตาตัวใดนะคะ พี่น้องก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นเบิ่ง เลือกซื้อเลือกเบิ่งเอาเด้อ เปรียบเทียบราคาใส่กันหลายหลายโตเบิ่งนะคะ สเปกไผสเปกมัน สำหรับคลิปนี้น้องป๊อปก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป๊อปแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ